เนี่ย อืมอืมอืม
เอาแม่
เอาใครจะถ่ายรูปก๊อฟปัง
ก๊อฟครับ
อืมอืมอ่า
ก๊อฟถ่ายได้ไหมปังมา
อ่ะเข้ามาก่อนลูกมาอืมเดี๋ยวค่อย
อ่ะมาเอกเข้ามาชิดๆตรงพี่ตุ้ยเออ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆมาตรงพี่ตุ้ยเนี่ยอ่า
เอาก๊อฟตัวนี้
เออมาอ่า อ่า
กราบสวัสดีวันแม่ผู้เป็นที่รักอย่างสูงสุดค่ะ
อืม อืม
ให้คุณพระคุ้มครองให้แม่สุขภาพแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญ
อืม
ลูกหลานไปนานแสนนานนะแม่นะ
อืม
อย่าลืมนะแม่ต้องไปรับไอ้ปันนะไอ้ปันกลับมานะ
อีกสามปีปันกลับมานะ
ไปรับตัวภูมิเลยนะ
พี่ปังมาลูกพี่ปังมากราบตรงนี้
เดี๋ยวหัน
อ่าพี่ปัง
ก่อนนะพี่
หันหน้ามาทางนี้นิด
มาดูมา
ปังเข้ามา
นึงครับ
หันหันหน้า
ไม่เห็นปางเลยลูก
หันหน้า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 
เงยหน้าขึ้นมาหน่อยเงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาก่อน
หันหน้านู่นนู่นหันหันหน้าไปทางก๊อฟลูกหันหน้าไปทางก๊อฟอืม
เออ
อ่ะอีกครับมามาหนงครับหนงก็เข้ามาก่อนลูกมา หนงเข้ามา
อุ้ยตาย
อืม
อันนี้จตุปัจจยานิ
อืม
เล็กน้อย
อืม อืม
อ่ะอ่ะอย่างนี้นะแล้วแม่ก็
อืม
พวกเราพี่พี่ม้าพี่ตุ้ยหันหน้าเลย
เออ พี่ม้ามา
ก็เดี๋ยวต้องถ่ายรูป
พี่ตุ้ยเข้าไปพี่ตุ้ยเข้าไป
อ่ะตรงนี้ตรงนี้สวยเลยครับ
เนี่ย
ตรงนี้กำลังดีครับ
เออเออ
มาตรงนี้นะลูกลูกมาตรงนี้
ลงมัน ปรางมาดิลูกปรางมาโหนงนั่งเลยลูกโหนงมานั่งดิให้ก๊อฟถ่ายเออโหนงหยุดได้แล้ว
มาตรงนี้ ลงมาลงมา อืม อืม
หนึ่ง